ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่เขามารับชมช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับวันนี้ วันนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะจะพาหาเลาะเที่ยวป่าครับ คือวันนี้ เป็นวันหยุดเนาะครับเนาะพี่ชายเขาพามาเที่ยวป่าครับ ตอนนี้ <laughs> ป่านี่ไม่เคยมาครับ พากันยางเขามาน้อยเดียวเองครับพากันลงครับ ครับก็ตามชมคลิปนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะว่าสิโผล่อีหยัง หรือสิเป็นไหมหยัง เดี๋ยวติดถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ก็ป่าวันนี้ผมยังบ่ทันหูนะครับว่าเป็นเป็นป่าอีหยังเนาะ ก็ สิพา ย่างเที่ยวป่านำกันครับ โอ้โหหอดมาได้เลย มื้อนี้มานำกันสี่คนครับ สี่คนมีพานย้วยพานไหว เอ่อพานด่างเนาะครับเนาะ
เป็นลูกนะจ้าเขาเอ็นเอ็นหัดไปอยู่บ้านเป็นอะไรตรง
แต่ว่าบ่ได้มาหาหยังหรอกครับมาเที่ยวป่าครับ
นี่อยู่หมดแล้วเจ้าร่าง
กำลังหาทางออกครับ
กำลังออก
โลตราบอง ครับตอนนี้หาทางออกอยู่ครับ
เบิ้งอันนี้เบิ้ง จะได้มีโทรศัพท์จับอันนี้เบิ้ง จี พี เอส เบิ้ง
ตอนนี้ลงป่าอยู่ครับ
คือคนโอ๊ตไง อยู่หา
โอ้โหมีลูกหวกนะครับนี่ลูกหวก น่าจะเป็นหวกอึ่งมากเลยครับเนี่ย
พวกอึ้งเหรอ
หวกอึ่งครับเนี่ย
ว่ามันจะได้มาตัวเดียวเลย มาปลา
ครับอู้ ห้อยยังนี่ห้อยหมาบ่
มันหมา
ห้อยหมาหรือห้อยเห็น
เฮ็ดยังไงเถอะ
อันนี้ก็โอ้โหทางสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม อยู่บ้าน อยู่บ้านบ่มักครับ อ่ะ มักยางทงเนาะ มักยางปลายาง อันนี้หน่วยยังวะจ๊ะ อันนี้หน่วยยัง
น้ำคลองมันมากิน
อันนี้ก็เป็นหน่วยน้ำคอมเนาะครับน้ำคอม เอ่อต้นมัน เขาสิเอาไปเฮ็ดอาการหญ้าเนาะครับเนาะแต่หน่วยนี่คือ สัตว์ป่าชอบกินครับกับจำเพจพวกกระจงเนาะครับเนาะกระจงเก่งครับ รสรสชาติมันก็สิฝาดๆครับ ฝาดฝาดสมๆคือบักขามป้อมครับ ครับ กระจงชอบกินครับครับเดี๋ยวตามชมต่อนะครับเนาะว่าสิ ให้ได้เห็นอีหยังนำแน่ครับ ครับไปชมนำกันครับว่ามีหยังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้มาเห็นฮอยเก้งเนาะครับเนาะฮอยเก้ง
ว่ายางวันคืน
น่าสิย่างเมื่อคืนจันไหลย่างเมื่อคืนครับแม่ลูกบ่ฟ้อง
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกครับ ครับมาเบิ่งฮอยเก้งนำกันครับ นี่นะครับฮอยเก้งมันจะเป็นกีบๆนะครับเนาะ มันสิขาการการย่างของ ของเก้งนี่คือขาหน้ามันสิไปก่อนนะครับเนาะมันจะเป็นสอง
แล้วอันนั้นจีบๆได้มาเก่งมัน
มัน มันจะเหยียบซ้ำกันเลยครับเหยียบห้อยห้อยขาหนาเนาะครับเนาะ
ถามพันด้วย
นี่ครับย่างไปฝุ่นเนาะครับเนาะ ย่างไปฝุ่นครับพี่ชายเขากำลังตามฮอยอยู่ครับว่า ฮอยตัวนี้มันมีจักโตครับ ฮอยแรกที่มาเที่ยวป่าครับก็มาเห็นฮอยเก้งก่อนครับ ครับ เดี๋ยวตามชมตามเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับว่าที่เห็นอีหยังอีกเนาะครับเนาะ ครับตามชมนำกันครับอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เนาะครับเนาะ ต้นไม้ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วย สากเหล็กเนาะครับเนาะ สากเหล็ก หยอดมันกินได้ครับเนี่ย นี่สุกแล้วครับเนี่ย หน่วยสากเหล็กเนาะครับเนาะหรือวาสนาป่า นี่ครับหยอดมากินได้เนาะครับผมเคยเฮ็ดคลิปกินอยู่ครับตัวนี้ เอ่อดอกมันสิ มีรสชาติหวานเนาะครับเนาะ มีรสชาติออกหวานๆครับผัดน้ำมันหอยเนาะครับเนาะแซ่บครับ ครับเดี๋ยวตามชมนำกันไปเรื่อยๆครับว่าสิโผล่อีหยังแน่ครับเดี๋ยวอธิบายบอกครับ ว่ามันมีอีหยังแน่ในป่าบ้านผมเนาะครับเนาะ เดินนำกันไปเรื่อยๆเลยครับ ครับกลับมาเบิ่งฮอยสัตว์อีกประเภทหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้เป็นสัตว์อ่า สีเท้าเนาะครับเนาะอันนี้เป็นฮอยอีเห็นครับ โอ้ฮอยใหญ่แฮงครับตัวนี้ นี่เนาะครับเนาะ ฮอยอีเห็นตัวนี้ใหญ่ครับ สองนิ้วกว่าๆเลยครับสองนิ้วกว่าๆเบิ่งครับอันนี้ตีนหนาเนาะครับเนาะตีนหนาใหญ่ครับ อย่างใหญ่เลยครับครับอีเห็นตัวนี้ก็คาดว่าน่าสิอยู่ประมาณจักสี่โลถึงห้าโลนะครับเนาะ ตัวนี้คือ บางนี้มันจะเป็นฮอยน้ำเนาะครับเนาะ ที่ฝนตกแล้วมันแห้งเนาะครับก็เขาย่างผ่านเนาะครับเนาะ ย่างผ่านแล้วก็เห็นฮอย ก็ ผมก็สิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเห็นผักก็สิถ่ายผักเห็นหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็คือ บ่เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะครับก็เห็นฮอยสัตว์ก็สิถ่ายให้เบิ่งครับอันนี้คือฮอยอีเห็นเนาะครับเนาะ อีเห็นตัวนี้ก็น่าสิเป็นอีเห็นอมเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นอีเห็นอมนะครับ ครับ ตาม ชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะว่าสิพ้ออีหยังแหน่ ผลไม้หรือฮอยสัตว์เนาะครับเนาะ ครับก็มาเห็นฮอยเก้งอีกเนาะครับเนาะอีกป่าหนึ่งครับนี่แล้วนะครับเนาะฮอยเก้งนะครับ อืม น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าโลครับตัวนี้ นี่ครับมันย่างไปนี่แล้วเนาะครับเนาะ ย่างไปนี่ครับ
หลายโต้
ห่วยอะไรล่ะมันอยู่นี่ล่ะ อยู่ในตีน
อืม
นี่ นี่ดิ มันก็จะได้แค่นี้
นี่ครับโอ้ ย่างอยู่แถวนี้เองครับเนี่ย
นี่
อืม มืดตึ๊บอืมครับ ฮอยเก้งตัวที่สองเนาะครับที่เห็นในมือนี้ครับ มีฮอยหยังในพี่นี่
นี่ที่ห้อยเห็นใหญ่เห็นบ่
ปาด มาหยังเนี่ย อัน
อันนี้อันนี้ห้อยเก่ง
อันนี้ฮอยเก้งครับนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ อันนี้อีเหียนบ่นี่
เห็นไง
ปะโอด ฮอยเหียนคือใหญ่แห้งแท้
นี่ห้อยเห็นนี่
หมามันไล่บ่วะ
เห็นบ่นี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 ่
ปาด ปาดฮอยเหียนครับ ตัวใหญ่เลยครับ
อาบะนูโบ โอน
อืมตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
อาจิงอาจิงจรมเติ้น
ครับ
อาจิงฟางพอง
ตามชมนำกันไปเรื่อยๆครับว่าสิพ้อฮอยหยังหรือสิไปเห็นหยังแหน่ครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็น หญ้ารีแพนะครับเนาะ หญ้ารีแพครับนี่ แต่ก่อนนี่เกิดนำบ่ทันครับเขาเอาไปขายเนาะครับเนาะ เขาเอาไปขายครับ สรรพคุณก็สิเป็น ระบบภายในของพวกผู้หญิงเนาะครับเนาะตอนนี้ รีแพ ครับอันนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นปลวกหัวสันเนาะครับเนาะ คันบ่ได้ใส่รองเท้านี่คือ ปลวกตัวนี้เขาสิ กัดแล้วเขาสิ ปล่อยตัดหัวเจ้าของเองเนาะครับเนาะให้ ให้แขวมันสามารถไปอยู่นำเนื้อคนหรือเนื้อสัตว์ได้เนาะครับเนาะ เป็นปลวกหัวตัดครับตัวนี้แขวคมแห้งครับนี่ เหมือนใบมีดนะครับเนาะตัวนี้ ครับเหมือนใบมีดเลยครับนี่คมแห้งครับนี่ กัดนี่ได้กัดแล้วทิ้งหัวเลยครับสามารถฆ่าตัวตายได้ครับตัวนี้ครับ ครับตามต่อครับ อันนี้หน่วยยังนี่
หน่วยไอ้ผีพวนหน่อยครับคืออื่นผีพวนลิงครับ
ผีพวนลิงครับอันนี้เป็นฮอยสัตว์ป่ากินเนาะครับจำพวก
เออผีพวนลิง ครับห้อยสัตว์ป่าอีเห็น
อีเห็นครับ
ห้อยมันดูดครับนี่อีเห็นมันสิดูดประเภทนี้ออกครับ ต้นอยู่แถวแถวอันนี้ก็ลงเรืออยู่
มันก็ยังมาสมนะเถอะ
แถวนี้ครับพวกนี้ ป่า
มันก็ยังสม
ครับมีฮอยกินนำครับนี่ มีฮอยกินนะครับเนาะเบิ่งลักษณะการกัดครับ ลักษณะการกัดเนาะครับนี่แขวมันครับนี่ กัดแล้วเขาก็สิดูดเอาเนื้อมันครับนี่ กัดแล้วเขาก็สิดูดเอาเนื้อมันแล้วเขาก็คายเปลือกมันลงต้นเนาะครับเนาะ ต้นมันสิเป็นเถาวัลย์เนาะครับเนาะต้นนี้ เป็นผีพวนลิงผีพวนปลาหน่อยครับ สัตว์ กินจำพวกก็เป็นพวกอีเห็นครับพวกอีเห็นพวกนกเนาะครับเนาะ ครับตามชมนำกันไปเรื่อยๆสิพออีหยัง ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ครับอันนี้ก็สิเป็นอ่าคือต้น เถาวัลย์บันไดลิงเนาะครับเนาะ เถาวัลย์บันไดลิงครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับเถาวัลย์บันไดลิงนะครับเนาะมันจะเป็นขันๆจังซี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เถาวัลย์ บันไดลิงครับ
ลกอยู่ไหนดิ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ทางกีฬาให้ครับ อันนี้ก็ต้นตราว เอานอนไปกินได้ครับตัวนี้ ตอนนี้ครับพักยกก่อนครับ
กินยากันยุง
จ่าฝูงหรือหัวหน้าพา
<laughs> กินยากันยุง
จานไว้พาพักยกก่อนครับบ่หิวเขาบ่เหรอ ได้ขนมครับนี่ โอ้ย
โอ
ตกหลุมเล้ย
ตกหลุมรักเลย
โอ้ยหลุมยังล่ะเนี่ย ปั่นคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆพักยก
โอ้ใหญ่ละ
ติดคอเลยทุบออก อยากกันยุง อยากกันยุงมือติดแต่ก็อยากกันยุงเลย
พักยกกินขนมก่อนนะครับเนาะพอมีแห้งเดี๋ยวค่อยไปต่อครับ จากสิไปเห็นอีหยังแน่ครับ สิไปเห็นห้อย ห้อยอีหยังหรือหมากใหม่อีหยัง
หนู
ครับบางนี้ก็มีห้อยเก่งแล้วครับเนาะห้อยเก่ง กับห้อยกระจงครับนี่
โอ้ตัวแต่ตรอยแต่บองไก่เลิงลือตรอย
แต่ห้อยกระจง
ตรัวโอ
นี่ครับห้อยกระจงน้อยๆนี่ครับ
แต่บองตรัวโอตรอย
ตัวนี้ประมาณกิโลกว่าๆครับนี่
ฮะ โอนะโอเลิงตรัวเดิมนู่นไง
นี่ครับนี่ ครับห้อยกระจงครับนี่
ฮะ
อืม
ลวงกระจองน้องลวงคลู
เก่ง
ไม่แจ้
ห้อยเก่งครับ
อันนี้ห้อยหนู
จองแล้วบองเนื้อหมูเมื่อกระโลแดนบองดักเที่ยนะ
อันนี้น่าสิเป็นห้อยกระแตครับนี่
กระแต จก
จงนะ
กระจงเออเบี้ย
ปาดโอ้โหครับ
ห้อยใหญ่ๆนี่เห็นบ่คุณ
นี่ครับนี่ครับห้อยกระจงครับ
นี่ย่างไปย่างมาย่างกลับไปย่างมาอยู่นี่
อืม แต่เห็นแค่ห้อยมันแหละครับนี่
อันนี้ห้อยเสือมึงนี่ ใหญ่แห้ง อีดีบ่
<laughs> นี่ครับ
ห้อยเสือ
อืมเห็นวันนี้ครับห้อยกระจงครับ
จองแตร่ ตึงจอง
ครับวันนี้ก็มี ห้อยสัตว์ป่าเนาะครับเนาะมีบอนห้อยเกงนะครับห้อยกระจงนะครับ ก็
กระจง
เป็นบ่อนน้ำน้ำมันท่วมเนาะครับเนาะเป็นบ่อนน้ำท่วมแล้วก็
ผมนะ
มันแห้งเนาะครับก็สัตว์ป่าที่ย่าง มันก็จะเห็นห้อยชัดเนาะครับเนาะ กระจงป่านี่ก็น่าสิมีบ่ต่ำกว่าสามสี่ตัวครับห้อยมันมันต่างกันเนาะครับเนาะบางตัวก็ห้อยน้อยบางตัวก็ห้อยใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวตามชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับว่าสิพ้อห้อยอีหยังแน่หรือผลไม้ตัวใดแน่เนาะครับเนาะ ครับตามชมนำกันไปเรื่อยๆครับ
แดงๆหน่อย
ให้
เต้
ให้อาจารย์เรา
นี่หนู
โอ้นี่ นี่นี่
หน่วยอีหยัง อ๋อนี่ครับมาเบิ่งหน่วยเอ่อ
กันเกลากันเกลา
หน่วยกันเกลาครับ
หรือต้นมันปลาประจำจังหวัดสุรินทร์เท่านี้แหละ
หรือต้นมัน ต้นมันเอ่อหน่วยต้นมันป่าครับนี่ เป็นไม้ที่มีราคาแพงอีกชนิดหนึ่งครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
ไม้ตั้งรับ
ตอนนี้สุกสุกแล้วครับนี่
เต็มอยู่นี่แดงๆ
สัตว์ที่ชอบกินก็ที่สุดก็คือสิเป็นพวกอีเห็นกระจงเนาะพี่
เห็นไปจงกินดี
นี่นะครับว่าแล้วหอยมันคือหลายเด้ว่ามันมากินอีหยังบางนี้ เขามากินหน่วยอันนี้แหละครับนี่หน่วยอ่า มันปลาเนาะครับเนาะหน่วยต้นมันปลาหรือ
ไปที่นี่
เริ่มกันเกลา
โทษได้ เออนี่
นี่ครับโอ
เหยียบห้อย้ตีนเนี่ยนะคุยปาน
ยครับ พอแต่ ห้อยสัตว์ป่ามันมันมาหลายเนาะครับเนาะมีห้อยเก่งนะครับห้อยเก่งห้อยกระจง ก็มากินหน่วยอันนี้แหละครับต้นมันป่าเนาะครับเนาะ ครับก็ทีมงาน ย่างไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวก็สิย่างตามเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าสิไปพ้ออีหยังอีกครับ ครับมื้อนี้ก็บ่ได้หากินหยังเนาะครับเนาะก็หาคลิปย่างป่ามาฝากครับ อาจสิเป็นคลิปยาวๆแน่เนาะครับเนาะครับตามชมนำกันครับ ขอบคุณครับ ทีมงานย่างไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวก็สิตามเพิ่นไปเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็สิมา เบิ่งหน่วยบกมวยที่มันหล่นเนาะครับเนาะ หน่วยบกมวยครับนี่ หน่วยบักหมวยเนาะครับเนาะ อันนี้ สัตว์ที่ชอบกินที่สุดก็คืออีเห็นครับอีเห็นกินหน่วยสุกเนาะครับเนาะถ้าหน่วยหล่นแล้วก็จะเป็นพวกเหม็นพวกหมูครับ ที่ชอบกินครับ ทางในมันสิเป็นอ่ะ มันสิเป็นมันๆเนาะครับเนาะมันๆคล้ายๆถั่วครับแต่ต้องเอาไปคั่ว ครับมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ กินได้ครับแต่ต้องเอาไปคั่วเนาะครับเนาะ สิมีรสชาติมันๆครับ คล้ายๆถั่วครับเนี่ย ต้นจะเป็นเถาวัลย์แล้วก็หน่วยมันสิเป็นพวงๆครับ สัตว์ป่าชอบที่สุดตอนสุกก็คืออีเห็นครับ อีเห็นชอบแห้งครับ ครับตามตอนน้ำกันเลยครับว่าที่ไปโหยยังเลย มีแต่ห้อยเมนครับเขามีนะครับเนาะห้อยห้อยเมนมันหากินครับ ห้อยเมนขุดขุดกินหากไม้ครับเนี่ย ทางมันสิอดรอดเลยครับนี่ นี่ครับทางมันเป็นตัวทีเนาะ นี่ครับ นี่เนาะครับเนาะทางเหม็นมันสิเป็นอ่า เป็นช่องสิครับเป็นช่องสำหรับอ่าสัตว์ป่ายางครับนี่ นี่ครับห้อยเขามาหาขางพูนครับนี่ เหม็นที่ชอบมาหากินหน่วยบอกหมวยที่มันล้นแล้วเนาะครับเนาะ ทางหลองงามๆเลยครับนี่ นาทีด้นอะไรครับตัวนี้
นี่นี่ไหมดึงลงนี่ มันจะมี
เบิ่งผ้าข่อยมาเฮ็ดอย่างนี่ โอ้ยางปลาอีหลีครับท่านผู้ชม
มีได้ข้างคุณที่มีเลยที่มีเลย คุณไปเอ้ย
แต่ก่อนมันมีสะพานขามครับตรงนี้ แต่ตอนนี้สะพานมันหักแล้ว ครับส่วนพี่ชายครับผ่านด่างไปก่อนแล้วครับ
มุดอย่างเดียวครับพี่น้อง
มันนี้ย่างมัวๆครับย่างเล่นๆไปเรื่อยๆครับ
ทางเก่าน่ะล็อกเก่าเดิมเรามาตัดเก่าแล้วแม่นบ่อีหยังวะ ต้องเป็นหน่วยหยังสักอย่างหนึ่ง มีต้นสัญญาณอยู่
ย่างลุยน้ำไปเลยครับ โอ้โอ้ ไม่ให้เปียกครับไม่ให้เปียก บัวเปียกเสย ทีมงานหายเบิดแล้วครับ ครับตอนนี้ครับมาเห็นห้อยสัตว์อีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ มาเห็นห้อยแล่นครับแล่นหรือตะกรวดเนาะครับเนาะเขามาหากินนะ เบิ่งวิธีเขาหากินเนาะครับเขาหากินแบบใดเนาะครับ ครับอันนี้เป็นห้อยแล่นนะครับเนาะชัดบ่เนาะท่านผู้ชม อันนี้เป็นห้อยแล่นครับนี่ ห้อยแล่นเขาโกยกินอ่าแมงอีนูนนะครับเนาะแมงอีนูนจิโปมครับ สัตว์พวกนี้ที่กินอ่าเป็นพวก กินเนื้อเป็นส่วนมากเนาะครับเนาะผลไม้บ่กินครับ นี่ครับห้อยใหญ่เติบอยู่ครับนี่ ห้อยแล่นครับนี่ แล่นหรือตะกรวดหาอ่า ขุดกินอีโปมมั้งครับนี่บ่อีโปมกับแมงอีนูนล่ะครับ เฮาก็สิตามไปเรื่อยๆครับว่าสิมีห้อยอีหยังที่ พวกอาจารย์เขาพามามาเรียนป่าเนาะครับว่าสิมีห้อยอีหยังให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะครับเนาะ ครับไปย่างมาพอดีอ่าก็ มาพอหน่วยบักเหลือมครับ นี่เนาะครับหน่วยบักเหลือมหน่วยบักเหลือมตัวนี้สามารถกินได้ครับสัตว์ป่าชอบกินที่สุดก็คือเก้งครับ เก้งที่กินรสชาติที่ส้มๆเนาะครับเนาะกินได้ครับ รสชาติที่ส้มๆ ส้มๆฝาดๆครับมีความหวาน หวานในคอคล้ายๆบักขามป้อมครับตัวนี้ สัตว์ที่ชอบที่สุดก็คือเก้งเนาะครับเนาะ คนกินได้ครับ เสียดายครับบ่ได้เอาพริกเกลือมานำครับ ข้างในก็สิเป็นมันๆเนาะครับเนาะเป็นมันๆผ่าแล้วก็เอาไม้จิ้มกินได้ครับ ครับตามชมต่อครับว่าสิไปพ้ออีหยังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ครับตามชมด้วยกันเลย สุกจอย ดอกอีทื่อครับ เขมรเขาว่าจะได
ตื้อตื้อ
กระดอปะตื้อ
อืม
เขมรเขา
กระดอกระดอ
เขมรเขาเอิ้น
กระดอ
ว่ากระดอปะตื้อครับ งามคักครับตัวนี้ มันสุกแล้วครับ ครับก็มาเห็นห้อยหมูป่าเนาะครับเนาะห้อยหมูป่าดุด กินนาทีอ่า อาทิตย์หนึ่งนาทีใดครับเนาะ ห้อยดุดห้อยดุดครับมาเบิ่งนำกันครับ อันหนึ่งครับนี่ หมูตัวนี้คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบโลนะครับเนาะ ครับทางพุ่นก็ดุดอยู่ครับนี่ นี่นะครับเนาะ นี่ โอ้ยห้อยหมูป่าครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดุดกินยังนี่ น่าสิดุดกินหากไม้ครับบางนี้นี่ ครับเบิ่งอู้ เป็นกระโหลกเลยครับ คือหน้าฝนทุกปีหมูสิขึ้นสิขึ้นมาเนาะครับเนาะสิขึ้นมา ผ่านจากป่านี่ก็สิเป็นป่าอ้อยเขาครับป่าอ้อย ป่าอ้อยข้างนอกเนาะครับเนาะเป็นป่าอ้อยป่ามันครับ ก็สิผ่านป่านี่แล้วก็เข้าไปหากินป่าอ้อยอยู่ทางนอกครับ กินอ้อยกินมันเขาของชาวบ้านนะครับเนาะอยู่ทางนอกพุ่นครับ โอ้หลายครับ ป่าบ้านผมก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเนาะก็มีสัตว์หลากหลายครับ ครับตามชมนำกันต่อไปเรื่อยๆครับบ่ฮู้ว่าสิได้พ้ออีหยังแหน่เนาะครับเนาะ เริ่มหิวข้าวแล้วครับท่านผู้ชม บ่ได้ห่อข้าวมาครับ เออทีมงานย่างออกก่อนล่ะ เอ้ย นี่คุณปุยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นการย่างกลับแล้วเนาะครับเนาะ ไกลเกือบสิฮอดรถแล้วแหละครับ เมื่อยอยู่ครับ ข้าวก็บ่ห่อมา
สามสิบโล
เดี๋ยวก็ย่างไปไกลฮอดรถแล้วล่ะครับ
ประมาณสองกิโล
ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการเดินป่านะครับเนาะการเดินป่าพี่ชายเป็นพามาเที่ยวครับ เอ่อพามาเที่ยวป่ามาเบิ่งอ่าผลไม้มาเบิ่งรอยสัตว์เนาะครับเนาะ แล้วก็เป็นพวกผลไม้ที่ ที่มันหล่นมันสุกแล้วมีรอยหยังกินแหน่เนาะครับเนาะ มีสัตว์ประเภทไหนกินบ้างเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับก็เอาคลิป คลิปเกี่ยวกับการเดินป่ามาฝากเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับการเดินป่าครับ ครับก็มีคลิปหลากหลายเนาะครับเนาะก็มีทั้งฮอยเหม็นฮอยกระจงฮอย แล่นหมูป่าเนาะครับ แล้วก็ ประเภทผลไม้สัตว์หยังชอบกินเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเนาะ รับชมให้กำลังใจครับ ครับคลิปนี้ขอลาไปเลยนะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับผมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ